เฮ้ยไอ้กดผิดชิ โอ้ตัวติดที่ใส่กดตัว F
มีคน
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ผมมาถึงจุดนี้เนี่ยยังไง ผมว่าผมคงต้องเล่าย้อนกลับไปหน่อย โดยปกติแล้วหลังจากที่ผมไลฟ์เสร็จ ผมก็จะทำการเข้าไปสิงอยู่ใน Discord ของกลุ่มเพื่อนผม ซึ่งก็จะมีเพื่อนของผม2คนได้ทำการแนะนำเกมเกมหนึ่งให้ผมรู้จักนั่นก็คือหลูอาไค
ปิดเกมแล้วโว้ย
ผมหมายถึง naraka bladepoint เฮ้ยปืน
ตายหนึ่ง
นู่น
鍵縄がない。
สวยสวยแบงค์
悪く思わないでね。あなたの刃になるわ。
หมดยัง
ยังมีอยู่นะใช่ไหมหรือหมด แต่มีเกิดนะ
くるみの先手なの。感謝するわ。
เรียบร้อย
やめて。
โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโคตรมั่วเลย
คนมัวแต่ไม่ตายนะ
ไหนหมดยังยังไม่หมด
โอ้ยดูน้องกูกด
อะไรไม่รู้มั่วชิบหายเลย
กูไปละกูไปละกูไม่อยู่แล้ว
โอ้ โอ้โยโตเปิดจีบแล้วดิไม่อยู่ โอ้ยเจอใครเนี่ยโอ้ยกระบอกมันมีกระบอก
เฮ้ยระวัง ใบนะใบนะ
ออกแล้วจ้า อะไรไม่รู้มั่วชิบหายเลย
ไอตัวเลยตัวเลย
เฮ้ยมีคนยิงซิงมา เกิดลง โคมา เกิดหลัง ฟาดมันเลยเกินฟาดมันฟาดมัน
กูไม่ตาย
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้
ว้ากูตาย ไม่น่าเล่นเยอะเลย
สตาร์บัสทีมโอเคโอเค ไหวอยู่
さっきは
มึงตายเหรอน้อง
กูลงเนี่ยกูดันลง
危なかった。
เร็ว ชุบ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 เกินฟาดให้หน่อย
เดี๋ยวกูไปไอ้เหี้ยเอ้ยมันก็อยู่กับกูนี่แหละไอ้สัตว์กูบอกไม่ได้กูบอกไม่ได้กูบอกไม่ได้
นี่คือเวลา
闇のいたずらはやめて。
มาลองผลดู
私を
โอ้
探しだけ。
โอ้ตายเลยเหรอ
แตก แตก
君は光栄
เอากูแตกด้วยเมื่อกี้
ตายหมดเลย
แต่นั้นอีก
鋼鉄
ก็เลยเพิ่งรู้ว่าคุณมีทำเงินได้
両断。
ทำจุด ทำเปิดแล้ว ป้าเกินไปดูเผื่อมี perk เอ
ไม่มีคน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 ไปเปิดตรงนั้นรีบไปเลยโอ้มีคนมามีคนจะแก้แค้นเรา
あっちに行ってみたいの。
แสดงว่ามีคนจะแก้แค้น
เอาก็มาดิ ก็มา
แค่นี้มาแล้วตรงนี้
くるみはあっちに行くって決めたの。
เฮ้ยอะไรมาหลัง แขกไม่ได้รับเชิญ ไม่ต้องให้มันยืนไม่ต้องให้มันยืนไม่ต้องให้มันยืนไม่ต้องมันที่ยืน
ตายซะ
目障りなやつ。
ตายซะแล้วคู่
เงาคู่เหรอ
見つかっちゃうの。
อาจารย์ทาทาชีไปเลยเฮ้ยติดคนไหม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวติดแล้วเดี๋ยวติดแล้ว เฮ้ยมันแปลงร่าง
โอ้โหยาก
เกินแปลงนี่ เกินโดนบีบแล้ว
โอ้ตายกูโดนจับก่อนไอ้สัตว์ รอกูแป๊บรอกูแป๊บรอกูแป๊บนะ ไอ้ขี้ขาดไอ้ กากเอ้ยเล่นไปหรือเปล่ายังอ่ะ
เรียบร้อย
มีคนอยู่ข้างหลัง
แล้วนะเก็บของก่อนโอเคมาละ มาแล้วมาช่วยแล้ว โอ้วุฒ
อ้าวไฟดับไอ้เหี้ย
ตาย เฮ้ยเผื่อมันยังรู้ไม่เสร็จเราไปเอาไปขโมยของมาไง โคตรเร็วเลย บางทีมันจะมี perk ม้าของเกินก็ได้
เขาจะไม่ต้องการถ้าเขาทิ้งไปตรงนั้น
สิบม้า
คิดในแง่ดีสิ
มึงนี่แม่งไร้ประโยชน์จริงๆไอ้พวกเหี้ยคนที่ทิ้ง perk มาเนี่ยแหละกากไอ้เหี้ยกูพูดแค่นี้แหละโคตรกากไอ้เหี้ยมึงไม่รู้ความซะแล้วว่า perk มามันประโยชน์ขนาด
อู้มีแต่อาวุธทั้งนั้นเลยแต่มันเอาไปหมดแล้ว
perk มา
แต่อาวุธกำนี่ perk อะไร
จบข่าวไอ้เหี้ยแล้วขี้ทำสั้นๆแล้วขี้
ไม่เป็นไร มีอะไร
แต่ก็ยังมีคอลเลกชันอาวุธให้เราเลือกนะ
เออมีที่เลือกมากมาย
มีอะไรบ้าง
ให้เลือกสรร
มีอะไรบ้าง
มีให้เลือกมากกว่า16.8 ล้านอย่าง
เบอร์ขนาดนั้น
กระบองเอามาเอากระบองมา กระบองคู่ใจ
พวกมึงเข้าถ้ำกันทางไหนอ่ะ
ก็มันมีทางเดียว
อยู่กับกูที่ไหนอ่ะ
เอาที่เกิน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 ไปแล้วเราวิ่งไป เกินยังตาย มาละ
หวยฟันกูไม่กี่ที
อย่ายังไม่ตายนะยังไม่ตายเดี๋ยวไปชุบในวงไฟ
โอ้โหเอาของกูไปบวมเลยโอ้หมดกัน
บวม บวม
ของที่กูอมไอ้เหี้ยโอ้พ่อตายเหี้ยงาม่วงกู ไอ้หนุ่มเอาเลยไอ้หนุ่มเดี๋ยวมึงเจอเซอร์ไพรส์กูแน่
แบบ ชุบอยู่แบงค์อย่าเพิ่งเข้า ไม่ทันละ
โอเคขอโทษ
กำลังตั้งชื่อไปเกินอยู่ มาต้องผมไปเกินนะตรงนั้นนะ
ฆ่ามันก็ได้ฆ่ามันหน่อย
เมื่อจังวะ
กูยัง
เกิ
ไม่ทันได้เดินไอ้เหี้ยคือไม่ได้เดินน่ะไอ้สัตว์
นไม่นะ ยังไม่ได้เดินเลย
เออ
เอ้ยใช่ไหม
ไอ้ มึงอยากคืนแล้วมนุษย์เมื่อไหร่แล้วเพื่อนกูชุบมานะกูจะจับมึงโยนจับมึงโยนอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
ไอ้กูโดน กูเดินติดแล้ว
คืออะไร
โอ้ย
มันไอ้เหี้ยไหน
เอาเลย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 
ตัวนี้ใช่ไหม นี่เหรอตัวนี้เหรอไอ้
สู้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 เอาเลยเอาเลย
ตัวนี้เหรอตัวนี้เหรออยู่ไหนอยู่ไหนมา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มึงเหรอมึงเหรอไปไหนไปไหนไอ้เหี้ย
คือเราตายอ่ะ
ไปไหน
เอาตายเหรอแบงค์
ตายแล้ว กดขวาแล้วกดซ้าย
หนุ่มคน
よし。一緒に戦おう。
เชี่ยแม่งมัน
โอ๊ย อ๋อ อยู่ไหนแล้ววะ
もたもたしないの。早く。
เกินโยนไปไหน
さっきは危なかったわ。
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนจ้าไม่โดนไม่โดนไม่โดน
มันอยู่นะ เอ้ากูตายได้ไงเนี่ย
โยโตเปล่า
มันไม่รู้สึกว่าตายไปเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตาย
まずはこれで一人減りましたね。
เอาไอ้เหี้ยเลยกูคนเดียวเหรอ
ใช่
เอาคุยแล้วอย่างนี้กูยังไงเนี่ยโอ้โหแล้ว3 รุม 1เยอะแค่
เรียบร้อย
โอ้โหโอ้โห
เออเนี่ยทุน
จะรอดคุยแล้วไอ้สัตว์
ทุนนะจังหวะนี
แต่ขนาดนี้ตาย้เถอะ
เคลื่อนที่ 1,500 เมตร
กูฉี่ว่ะมันทันปะวะ
1 นาทีอ่ะ
ไม่ทันหรอกหนึ่งนาที
ไม่ถึงละไม่ถึงนาทีละตอนเนี้ย อันไว้เกินอันไว้อันฉี่ไว้ก่อน
ก็เป็นฉี่ดีอยู่แล้วก็แค่ยืนนิ่งนั่นแหละก็มี
เกิดตรงนี้เลยเหรอ
ก็ไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่
敵襲、
เราจะเกิดอย่างนี้จริงเหรอ
応援お願いします。
โอ้ ความบรรลัย ที่สามารถสัมผัสได้
คือตอนนี้ผมไม่มีอาวุธครับ
กูก็ต่อยกูก็ไม่มีกูก็นั่งต่อยไอ้เคี้ยนี่อยู่เนี่ย
ผู้คนอยู่ไหนกำลังไปหา
ชิบหายกูขอโทษ
อุ้ยเหี้ยตกใจไอ้สัตว์โอ้ยไม่มีตกใจ เหี้ย แม่งเอ้ยเกิดใหม่มามึงไอ้โหไงไอ้เหี้ย
刀が汚れる。
ไอ้เหี้ย
คิดว่ามึงเก่งเหรอวะ
楽しく遊んでね。
เชี่ยทาชิม่วงไอ้สัสโอ
อ๋อ้
เย็นมาก
ไอ้เหี้ยมันกำลังโทรไปหาพวกมึงไอ้เหี้ยหนุ่ม
กูแค่
ให้กูลงพื้นก่อนให้กูลงพื้นก่อน
แค่เก่งกับคนนี้ยังไง
แขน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 ไอ้สัตว์ แม่งแขนแขนฝังหุ่นแขนฝังหุ่นไอ้เหี้ยแขน
เดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึง
ฝังหุ่นเอ้ยตายแล้วไอ้เหี้ยตายกูตาย
โอ้
ไม่ต้องทำอะไรอ่ะไอ้
これは失敗した悔しさな。
ปืนใหญ่ ชื่อไรประโยชน์ชิบหายเลยปืนใหญ่เกมชื่อนี้ โอ้มาเปิดติโอ้ มันสะกดเหรอ What the fuck
เออตายห่าเลย ไอ้แก๊งจิ้งจอกนี่หว่า
私に出会えたことはあなたの幸運。
มีไอ้ลงมากูเชื่อไหมไอ้เหี้ยนั่นแหละมันไม่รู้คืออะไรมันเดินมาหากูมือเปล่าเลยกูก็แบบบาจีไปหามือเปล่าไอ้เหี้ยนั่งถอยกันตั้งนานสักพักเพื่อนถือกระบองมาที่กูตาย
เรียบร้อย ไม่น่าบ้าจี้เลย
มันคลิก กับคลิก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  ผมร้องไงวะที่ไม่ร้องไม่ได้เงี้ยเพลงยากว่ะ
เฮ้ยนี่มัน Starburst Stream
น่าสนใจอยู่
คุณหูศัตรูครบชิบหายแล้ว
敵に先を越されました。
เชี่ยปืนใหญ่ กูจะไม่หวังพึ่งปืนใหญ่อีกต่อไปแล้ว เฮ้ยใครยิงหลัง
ไม่รู้
ちょっと
เอาไอ้เหี้ย
โอ๊ย
いたずらはやめて。
ไม่มีทั้งหนุ่มไม่มีคนป่วยถอก
อืม ไม่งงนะ แล้วเป็นนี้แม่งก็มาบ่นให้ฟัง
鍵縄の補充が必要だわ。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ๊ย
ชายก็หายตัวไปราวกับวิญญาณแต่ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปเรือสำราญยังต้องแล่นต่อไปผู้คนค่อยๆลืมเด็กคนนี้ไปลืมเด็กและเปลี่ยนผู้ช่วย
ขอบคุณมากเกือบแล้ว
ระวังไม่มีคนนะไหม
เอ้ยเจอละ ตอนยังไม่เข้าพาโอ๊ยโอ๊ยเราเข้าพา
私なら大丈夫。
ระวังเลยออเดอร์เขา
ちょっと待って。
โอเคออกมาละ
敵襲、応援をお願いします。
อืม เด็ก ถ้าในทางวิชาการเนี่ยก็ไม่เหมาะสม
กูรู้งั้นตี
ต่อสุขภาพได้จากเชื้อโรค
แบงค์31นั่นน่ะ
หรือแม้กระทั่งพวก
ฮะตายตัวหนึ่ง
いたずらはやめて。
โอ้ยโอ้ยชิบะแอะ เออมันมีคนมาอีกมันคนถือกระบองไหม
คนผงกะหรี่ใส่ลงไปนะ
แหละ ปลดล็อกอาชีพอะไร
โอ้กลางพลองเลยเหรอ ทำไมไม่คิดจะหวังที่หนึ่งกันแล้วล่ะ
หวังดิ
แล้วมาถึงตรงนี้
คนอยู่ในมาร์กไหม ไม่มีคน
ついてるわね。
มีสั้นม่วง
あなたに向いてそうね。
โอ้ขโมยเลย
เอาเลยดูไปเลย
ほらほら、くるみね、みんなには必要だと思うの。
อะไร โอ้ยเดี๋ยว สะดุ้งหมดเลย
ちょっと待ってて。切り捨て
ไปไหนวะ
อยู่บนหัวเรา โอ้ย
ว่าเกี่ยวเราล่วง
くるみね、
เอากระบองมาคืนมาไอ้เวนขโมยกระบองเฉยเลย
みんなには必要だと思うの。
โคตรแย่
จริงๆ
私を宝探しできるもの。
เยี่ยม
เรียบร้อยชะตาขาดแล้วมึงเอ้ย
โอเค
ไอ้ที่ตีกันหน้าเนี่ย
อ่ะลุย
ちょっと、いたずらはやめて。
โอ้
切れぬものなし。ちょっと、いたずらはやめて。
โอ้โอ้มีคนมาเสือกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ปัดนะครับ
โดนยิง
อ่า ไอ้แต่
มาหนึ่ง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 แป๊บหนึ่ง
เดินเกินนะเกิน
ว่ามาสู้กันศพกูวะเนี่ย
เดี๋ยวแค่แล้วอะไรยิงเสือกด้านหลังกูว่า พ่อ ไอ้เหี้ย ตรงไหนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ใช่ปะล่ะ ไอ้เหี้ยมึงมาไอ้สัตว์ เดินติดอีกกู
เรียบร้อย ขอคืนนะ อันนั้นเกินใช่ไหมบอกกูที
ไม่ใช่
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยอ๋อจะสู้หมด ก็บอกว่าไม่ใช่กูก็กลัว
ทีนี้แบงก์ก็ว้าวุ่นเลยไอ้เหี้ย
โอ้อยู่เต็มเลย
ถ้าเห็นกระบองสองท่อนสีน้ำเงินก็บอกกูด้วยนะ
โอ้แต่ละ
เย็ดแม่ มาดิจะได้กูเหรอ
โอ้แปลงร่างเย้าโคตรเกลียดเลยพวกตัวแปลงร่างได้เนี่ย
อ้าวกูขอโทษแบงค์
ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงเหมือนฝั่งตรงข้าม
ไอ้เหี้ยนี่มี perk มา
มันมี perk มาเหรอ
มันมี perk มา เก็บตังค์แล้วมาชูกูเนี่ยเหี้ยเนี่ยไม่ขี่มาไหม
เหี้ยเปิงมาสัตว์กูโดนเออ
perk มา
แบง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 ปั๊มปั๊มปั๊มเกาะปั๊มเกาะ แบงแบงออกก่อนบอกออกก่อนเปิงมาถ้าไม่ได้อยู่ตรงพื้นมันทำอะไรไม่ได้
โอเคออก
ชิบหายแล้ว แบงออกก่อนออกก่อนออก
ออกอยู่
พ่อตายยังไม่มีอะไรให้กูกันโอ้ยเหี้ยตู้หายตู้นี่มันชื่อเหี้ยอะไรกูอยากได้ไอ้สัตว์
แบงสู้แล้วเหรอ
อ้าวสู้เหรอเอาเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้เลยสู้เลย
โอ้ย
กูสาบานว่ากูยิวแล้ว
โอ้ย
พ่อพ่อพ่อ
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
เอออะไรอย่างไรก็ที่สองเหรอ